สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพิกจูจูบีนะคะ สิพามาเก็บบักกระทันจ้ะ มา มาจ้ามาเก็บบักกระทันให้หมู่กันจ้ะ มามามาโคโค่เอ้ย come here. เมียบอก
Pick red for me. Thank
อู้ลูกบักใหญ่จ้ะ ลูกบักใหญ่เลย ขี้ฝุ่นเนาะจ้ะเนาะฝุ่นไฟใหม่ฝุ่นไฟใหม่หลายๆเออเอออืม นี่เขาก็จะเก็บเอาแตลูกที่มันเปลี่ยนสีแล้วเนาะจ้ะ
you.
You make video too? Okay.
I may take a picture for you.
Okay. Oh.
Oh, hey.
Oh.
妈妈，好准吗？
What?
他摔倒了。
Oh, be careful. อ่าแดดแห้งเลยจ้ะแดดใหม่ ใหม่เหี่ยวแบบนี้เบิดเนี่ยไม่ได้
Coco Nuna. Look.
No, don't eat it. Don't eat it.
Coco Nuna, one more.
You were so
One more.
because I've been waiting for, I've been fighting for.
No, no.
What you doing?
หืม
Coco.
这 个把你拍的也好看，亲爱的。
Oh, this. Oh, thank you.
<laughs> Oh, what?
Oh.
Oh,
Nuna, go this way.
โอ้
<laughs>
นี่จ้ะมันบ่งามปานใดนะจ๊ะเนาะแดด แดดเผามันเบิดกระรอกก็มากินพวกกระรอก ดูนี่
What? No, don't pick up
Don't pick up.
Put it to the other part.
哦，
Uh, I get you.
这个
Give me the balloon.
Okay.
哦，
ช่วยๆกันเก็บนะจ๊ะนะจ๊ะ
你家你家
นะจ๊ะนะจ๊ะ
哦，
哦，
你知道吗？就是被那个
อันไหนบ่งามก็บ่ต้องเอา
被那个太阳晒的，好像太干了，碰一下它就掉下来，然后就晒啊，这个那个
哦，对，妈妈，
这个紧张吗？
她说太阳太大了，所以那个早就
哦，You look, I thank you, baby.
Yeah, I put it at the back.
哎，哎，put it, put it.
This way. This way, Sammy.
Okay. 只要不红的都不甜的。嗯
You start already?
Yeah.
<laughs> Okay.
Maybe it's okay.
Hmm?
Enough.
No, no, it's okay.
Oh,
我要这么话，这么多红辣椒，好多黄子咬。
对啊，我的腿。
妈呀，它这个辣椒好辣！
Hmm?
Enough, enough.
Oh, okay.
Thank you.
เก็บด้านนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวที่ให้พวกนางเก็บ
哦，
โอเค Linda, you pick it.
在这里，琳达，
Everything, everything good.
琳达，琳达，这怎么上去的？像小学生一样。
อืม
No, just stand right there.
จ้ะเดี๋ยวซอยนางเก็บ ให้นางเก็บไปแล้วจะเทียดอก <laughs> โอ้ so my God, so big, so big, so big. Look at that. Take picture. See it? Ooh. <laughs> มามาจ้ะ ต่างคนต่างไทยกัน <laughs> ต่างคน <laughs>
Oh, oh, be careful. Oh.
ฮะ ทั้งนี้แดดบ่ใหม่จะต้นนี้สิต้นนี้น้อยเป็นตะกินก็ก็ต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะเก็บใส่กล่องแพมเพิร์สน้องนานน่ะดีใจจ้ะดีใจเพื่อนสาวมาเก็บ จงไว้ให้นางนี่นะเนี่ย หน่วยซ้ำนี่ หน่วยซ้ำนี่กำลังแซ่บ It's very sweet, yeah, like that.
You want me to take this?
No, for you to eat it. เราสิหมุนเข้าไปทางในกันเก็บ มันนี่ก่อน เอ้ย
你拍这个见了，你这个好像白菜哦，嗯，这上面录吗？啊？录吗？录。 <laughs> 我没，我没给他建议过。
Ooh, look at this. Mm.
It's okay. 卖掉，但是没办法，不好。哦，你还能摘下来卖掉？哦，去哪儿卖呀？哦，嗯，去农夫市场那边。
Mm. Ooh.
It's okay.
Yes. Okay, let's bring the box here. Bring the box this way. เดี๋ยวสิเก็บบักซีดา เก็บบักซีดาให้หมู่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เก็บบักซีดาก่อน บักซีดาก็แบบ มีลูกกินได้แล้ว บักซีดา บักซีดา This way. พวกนางพากันถ่ายรูปอยู่
What is that? Oh.
คว้าคว้าวะ ลูกพลับ นี่จะลูกพลับเขา ลูกพลับหนูเป็นแบบนี้เอง นาว เดี๋ยวสิเก็บบักนาวให้หมู่ไปพร้อมจ้ะ โกโก้ Come here. มีอยู่แบบบ่กี่หน่วยดอกจ้ะที่มันเก็บได้ ก็เก็บให้นางไปเบิดแล้วหนูบ่กินดอก หนูบ่ได้มักปานนั้นนะจ้ะเนาะมามากอดหนูดู พวกนางเป็นกะเลิงนะจ๊ะเนาะ
哦，
Come over here.
哦，我知道酸梅的那个，酸梅粉，很好吃的。我说你们那儿跟我们吃的有点像。没有，我去台湾看到那这样子。OK。
โอ้ นี่
Yeah. Look, look. Yeah.
หอม หอมมาก หอม หอมเหลือเกิน
Nuna.
Another one. Oh, be careful. One more, one more. <laughs> Oh. <laughs>
Look at Luna. Look at Luna. She's so happy. Okay, this all not ready.
Finish, finish, finish.
Yeah, not ready yet.
Baby, I like this. I like this.
Yeah,
Not ready.
妈妈，妈妈，
Not ready.
妈妈，你来这里。香蕉。
Yeah? Not ready. No candy.
Ready.
Oh yeah.
เดี๋ยวเขาสิตัดกล้วย banana banana ready. Oh yeah. I'm gonna go get a the knife.
Oh.
Okay? Wait for me. Go get a knife. อาจ้ะ
Ah, wait a moment.
John
Okay.
one cover two three.
哎，你看 banana。
นี่ได้แล้วจ้ะ
Oh, sorry.
banana เฮา
妈妈，你这个banana。
เริ่ม
哦。
然后他在流那个
ว้า
No.
อันนี้เป็นบักนาวไร้เม็ดนะคะ นาวไร้เม็ดค่ะ มะนาวไร้เม็ด น้ำเยอะมาก อีพ่ออีแม่ข่อยเอ๋ยเก็บอันหน่วยใหญ่ๆให้หมูเนาะจ้ะเนาะ เออเออน้ำกันไรๆนี่จ้ะ เป็นบักนาวไร้เม็ดเนาะจ้ะเนาะ หน่วยใหญ่ครับ ดู หาเอาหน่วยที่แบบ ตุดมันใสๆเนาะจ้ะเนาะถ้าตุดมันใสๆก็คือแบบ น้ำมันไหลแล้วประมาณนี้ อันนี้ ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวสิพากันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย แซนดี้ say bye bye ลินดาลินดา say bye bye Coco
拜拜。
Go get your lemon over there.
มามีตังค่ะ
ไม่มี